สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่าตอบแล้วแพลนมีลูกคนที่สามจริงหรอ ซึ่งกลับมาใช้ชีวิตปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างซาร่าคาซิงกินีหลังจากเจ้าตัวผ่านมรสุมดราม่าศึกชิงลูกกับหนุ่มไม้พิรัตซึ่งขณะเดียวกันนั้นซาร่าได้ออกมาเปิดใจกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมกับเปิดตัวลูกคนที่สองอย่างน้องเอมิลี่ลูกสาวอีกคน ที่เกิดกับนายแบบชาวรัสเซียนั่นเอง ซึ่งในอินสตาแกรมของซาร่าได้เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้เข้ามาถามคำถาม ซึ่งมีหนึ่งคำถามได้ถามว่า อยากมีคนที่สามที่สี่ไหมคะ มีลูกๆน่ารักแบบนี้ ถ้าเป็นเขาเขาจะมีอีก โดยซาร่าได้บอกว่าเคยคาดฝันอยากมีลูกแค่สองคน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ตอนนี้ได้ตามปรารถนาแล้วต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ถ้าติดตามซาร่ามาจะเห็นซาร่าบ่นอยากมีลูกสาวมาหลายปี จังหวะห่างกับแม็กซ์แบบพอดีเลยค่ะ แม่จะได้ไม่เหนื่อยมาก เพราะคนโตดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเอง ได้ประมาณหนึ่งแล้วจริงๆ สามสี่ คนนี่ต้องคิดหนักเลยเป็นเรื่องของอนาคต แต่ถามตอนนี้ยังคงปักว่าอยากมีลูกแค่สองคนเท่านั้นค่ะ